สวัสดีครับไอ้น้องครับคำนี้มาก้อยเนื้อกินกันครับพี่น้องโอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับ เนื้อก้อยสดๆนะครับผมวันนี้ ก้อยเนื้อแซ่บๆหอมกระพร้อมเนื้อตับเนื้อวัวเป็นเนื้อสันอย่างนี้นะครับพี่น้อง รับรองแซ่บแน่นอนครับไปลุยกันเลยครับไปลุยก้อยกันเลย หั่นครับอันดับแรกหั่นก่อน รับรองครับ แน่นอนเลยล่ะ โอ้เนื้อสุดยอดเลย เนื้อสันอ่อนๆนุ่มๆเลยครับผม แน่นอนและก็นอนแน่ครับ เอาบ่ต้องเอาลายกันเลยกินบ่เบิด เดี๋ยวเราเก็บผักกาดหินมา เนื้อสัน อ่อนดีขนาดเลย เอาได้การตับบัดนี้ครับพี่น้องเอ้ย ของแท้เลย ตับหวานๆ บ่มีตับนี่ฮอดบ่เอาครับ เนื้อก้อยอีสานเนื้อกินข้างในพร้อม ตับอีกจักหน่อย เอาโอเคครับไอ้น้อง เฮ้ยล้างหอมไหมนะ หอมหอมหอม เดี๋ยวเอาเครื่องปรุงออกมาก่อน ลิ้นสีย่างอยู่บ่ลิ้นฮะ หรือรอพรุ่งนี้ก่อน อ๋อ ลิ้นมันสีย่างบ่ โอ้มีฮอตเพีย ใส่ขอดเนี่ย กันบ่ย่างกับพี่ตะก้อยนี่นะเนาะ เด็กๆสิกินได้บ่ ย่างจะครึ่งนึงเนาะ แล้วก่อไฟได้ละ ทอดเอาบ่
ก็เอาไม่ใช่
เนาะ เอาอยู่บ่ล่ะเฮ็ดอยู่บ่ล่ะ มีลิ้นด้วยนะครับผม โอ้ยลิ้นย่างของแซ่บเลย เอา ต้องเอาไปเผาก่อนนะครับลิ้น เผาแล้วก็ลอกออก อันดับแรก เราต้องก้อยเนื้อก่อน ต้องเอาลิ้นไปเผาก่อนนะ โอ้โหหล่นหล่นหล่น ครับผมไปลงมือก้อยเนื้อสดๆกันเลยครับพี่น้องบัดนี้ ได้การแล้วครับผมไปปรุงกันครับผม ครับใส่เพียเรียบร้อยแล้ว อยากแห้งจักหน่อยเดี๋ยวเติมอีกได้ เพียต้มสุกแล้วครับ ลงไปครับอันดับแรกเกลือ เพื่อความนัวนะครับใส่เกลือ นัวนัว น้ำปลาดีครับ น้ำปลาแท้ ปลาปลาหมึก ข้าวคั่วขาดบ่ได้เลยข้าวคั่วนี่ เบิดพอดี คั่วหน่อยบ่หลาย หมด เดี๋ยวคั่วใหม่ครับ พอดีใส่มือนี่พอดี ผงนัว ใส่เข้าไปหอม ใส่เข้าไปหอม เอาไปไว้ใส่แจ่วน้ำครับ ลงไว้ใส่แจ่วจังหน่อย พริกผงก็พอดี เดี๋ยวสุดท้ายเบิดคือกัน เบิด เดี๋ยวขัวไว้รอบต่อไป นี่ดีครับดีดีดีมาจากร้านเขาเลย ครับผมมาพ่อก็ใส่ดีน้องพรอีกเลย บักลาย แต่ระวังนะครับดีน้องเทียมเขาผสมน้ำปลามันจะเข้ม อันดับต่อไปก็คลุกเคล้าเลยนะครับผม พอจะคลุกเคล้ากันไล่ซอสเลยครับผม ก้อยเนื้อสดๆ ถ้ามันแห้งก็ใส่น้ำเข้าไปอีก น้ำเพียเขาต้มสุกแล้วครับ เดี๋ยวชิมครับเดี๋ยวชิมก่อน รสชาติจะเป็นยังไงบ้าง มันจะบ่เผ็ดนะปัญหา คือรายการเลย พอดีละ ผมติวเลย อ่ะผ่านแล้วครับผ่านแล้ว บนลงเพิ่มมัน แซ่บแล้วแซ่บแล้ว โอเคครับเพื่อนครับสำหรับก้อยวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เรียบร้อยครับก้อยเนื้อวัวสดๆครับผม